Hey girl, you feel me? Everything now I'm coming ใครสักคนมากอดไว้ Girl, I'm so lonely. Baby girl, so let me touch it on your body. Baby, just you and me, we both on the floor. Girl, you got me crazy. แค่นี้คงไม่พอ Girl, I need some more. Oh, you just open the door. อย่าปล่อยให้ต้องรอไปนานกว่านี้ Let me, let me, let me, let me. Let me, let me, let me, let me. Hit me up, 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 up. ฉันจะทำให้เธอพอใจ Gonna make you scream like ooh. 'Cause all I want is you. I'm gonna make you stay up, up, up all night. Baby girl, we gonna fuck, fuck, fuck all night. Gonna make you scream like ooh. 'Cause all I want is you. You know the shout let you go. And we go another round with the flow. I got some dope, you better know. Man, I got demon in my soul. ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นเป็นอะไรทำไมจะเป็นต้องอธิบายเพราะว่าฉันเองก็พอเข้าใจที่นั้นโตจะบอกว่าฉันนั้นอันตรายแต่ว่าฉันไม่ได้อันตราย You baby girl let me cry in my soul, I in my soul. ฉันเองก็รู้ว่าฉันมันยากแล้วเธอก็คงจงใจที่เธอทำมันลงไปเธอรู้ดีใช่ไหมเพราะเธอรู้ดีแก่ใจมันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเธอถ้าเธอพร้อมก็ถอดเลย yeah. Girl, you decided that I'm my man.
พี่ชอบใจครับ
สวัสดีครับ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 
ครับ โอ้ เป็นไงล่ะ เข็มขัดสั้นกันเลยดิ
คาดไม่ถึงโอ้
ขาดไม่ถึง
นี่ ยังขาสั่นตั้งแต่อยู่เมื่อกี้อยู่เลย
จัมปิ้งลิฟต์
ไอตอนโดดเนี่ย เสียวเหลือเกิน
เสียวเสียวมากคือมันลอยตัวแล้วไม่รู้จะจบที่ตรงไหน
ท่าเมื่อกี้นี่คือซ้อมนานไหมฮะนี่
อ๋อก็ซ้อมกับพี่แหละโธ่
โอเคโอเคโอเคเห็นทำได้ดีมากเลยนึกว่าซ้อมบ่อยแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ ซ้อมที่บ้านเอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะ
อะไร
ไปครับไป main stage ดีกว่า
โอเคโอเค
ไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันดีกว่า
ต้องเดินแยกกัน
โอ้โห เฮ้ยทำไมพี่เท่จังเลยอ่ะ
เองก็อวยเกิน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เฮ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนี่โชว์มาตั้งนานแล้วยังตื่นเต้นอีกเหรอ
เหนื่อยด้วยตื่นเต้นด้วย แต่ว่าโหยดีใจมากครับ
ขอเสียงให้ Gemini ด้วยฮะ
อ่ะแต่ว่า ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ไทม์ไทยมาได้ยังไงนะครับ
ไม่ใช่แค่ทุกคนสงสัยครับผมยังสงสัยเลยฮะ
พอดีผมเจอพี่ไทม์ไทยข้าง Impact เดินอยู่ก็เลย
แล้วบอกข้าวฟรีเลยเดินมากินเท่านั้นอะไรเนี่ย
กอบไม่ใช่ เอาจริงๆอ่ะเพลงเนี้ย Hit Me Up เนี่ยคือมีคน request หลายรอบแล้ว แล้วเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ในค่ายผมเนี่ยแบบมีคอนเสิร์ตทีไรเอามาเต้นกันทุกที แต่ผมไม่เคยได้เต้นเลย เก็บมาไว้เต้นกับพี่ไว้คนเดียวเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสียดายไม่ถอดเสื้อเนาะ
อีกรอบไหมพี่
อีกรอบไม่เท่าไหร่นะ
หุยโห
แต่ขอไม่โดดแล้วได้ไหม
พอไม่โดดแล้ว
ข้ามเรื่องโดดไปได้ไหม
แต่ว่าที่ทุกคนอาจจะรู้กันนะครับว่าผมเนี่ยคือชอบ feel แบบ R&B ชอบสไตล์ R&B แล้วชอบคนเต้นเก่งชอบคนมี groove ซึ่งพี่เนี่ย ตรงหมดเลยอะ ตรงสเปคผมเลยอะ
ไม่มีสคริปต์เลยนะเนี่ย
ก็ผมชอบ
แปลกๆครับผมครับ
ผมชอบคือติดตาม มานานมากแล้วครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้เห็น skill การเต้นของพี่กลาง Impact ใช่ก็เลย
ดีใจมากๆแต่ว่าอีกเพลงหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า โอ้ไม่ได้มาแค่เพลงเดียวจ้า มาเยอะแน่นอน
คนกำลังคิดอยู่เมื่อไหร่มันจะไปนะฮะใช่ไหมฮะอันนี้
มีอีกเพลงหนึ่งที่เตรียมมา ซึ่งเป็นเพลง ที่แหวกแนวเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคย มาแปลงเพลงอะไรอย่างนี้มาก่อน ซึ่งผมได้แรงบันดาลใจจากพี่นี่ครับ
เกินไป
อีกแล้วโอ๊ย
อีกแล้ว
บ้ายอจังเลย <laughs> แต่ผมเนี่ยเป็นคนเลือกเองเพลงนี้ซึ่งพี่TIMETHAIพอได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็
งงฮะ
งง
<laughs> เพลงนี้ได้ยังไงแต่ว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นอีกเพลงที่ ดีอ่ะ
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีชื่อว่าไสว่าสิบ่ถิ่มกันครับ เอามาเลยครับพี่
Let's go
Let's go
พักกันมาแต่โดนแล้วก็ไม่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางไม่ได้คิดไงเราจึงได้ขึ้นมาเป็นหลายตาม
เสียงผู้สาวเสียงจับมือกันในอย่างว่าสันว่า หัวใจสวอยน้องมาหัวสามาสิว่าเอาไปกันมาได้
ใส่ว่าสิบ่ถึงกัน ใส่ว่าสิไม่กันและกันโน ใส่ว่าสิฮักแพ้กัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจจนเสีย บ่คิดบ่ฝันว่าหากจะห่างเสียเพลงทะเลแต่ดอกนี้ไร้กลิ่นหอม
จังได้หัวใจบอกพร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงให้ดี ให้สักการให้ตายมานี่ให้คนที่ลืมสัญญา โอ้
ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกัน baby ไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไปโอ้
ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันเรื่อยไปไสว่าสิบ่แบ่งใจไสว่าสิมีแค่ เฮา
Oh, yeah.
ทุกสัญญาของเธอจนใจ ไม่ใจบ่วนขึ้นมา ไสว่าสิบ่ถิ่มกันไสว่าสิมีกันและกัน
ไสว่าสิฮักแพงกันไสว่าสิมีกันตลอดไป
สิบ่ถิ่มกัน
ไสว่าสิบ่แบ่งใจไสว่าสิมี
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน Yeah, my brother.
Yeah.